ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่อง นิทานเวตาล หลังจากที่พระวิกรวาทิตได้ทำตามที่โยคีบอก ด้วยการเข้าไปในป่าช้าเพื่อนำเวตาลมาให้โยคีในการทำพิธี โดยหลังจากที่พระวิกรวาทิตได้เข้าไปนำตัวเวตาลมาจากต้นอโศกแล้ว เวตาลได้เล่าเรื่องเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมหรือหลอกล่อให้พระวิกรวาทิตตอบคำถามหรือว่าพูดกับเวตาล เพื่อที่จะให้เวตาลนั้นกลับไปที่จุดเดิม โดยเวตาลได้เล่าเรื่องต่อมาเรื่อยๆ จนมาถึงเรื่องที่ 10 โดยเรื่องที่ 10 นั้น เวตาลได้กล่าวว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าได้เกิดเขม่นตาซ้าย หัวใจก็เต้นแรง แลตาก็มืดมัวเป็นลางไม่ดีเสียแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็จะเล่าเรื่องจริงถวายอีกเรื่องหนึ่ง เหตุข้าพเจ้าเบื่อหน่ายการถูกแบกสะพายไปมาหลายเที่ยวไม่ไหวแล้ว แม้พระองค์ไม่ทรงเบื่อ เพราะเป็นผู้แบกก็จริง ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาที่ยากทูลถามสักที ถ้าทรงตอบได้ พระปัญญาก็มากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีพระราชาพระองค์ใดแล้ว ในโบราณกาลมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง ชื่อกรุงธัมปุระ พระราชาทรงพระนามว่าท้าวมหาพล มีพระมเหสีซึ่งแม้มีพระธิดาที่จำเริญวัยแล้ว ก็ยังเป็นสาวงดงาม ถ้าจะเปรียบกับราชบุตรีก็คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะพระราชธิดามีอาการแก่เกินอายุ ที่จริงเป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวที่ไม่รู้จักแก่ แลความสวยของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของคนทั้งหลาย เมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น เกิดศึกขึ้นที่กรุงธัมปุระ ข้าศึกมีกำลังมากและชำนาญการศึก ใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ คือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายทหารและไพร่พลของพระราชาให้เอาใจออกห่างจากพระองค์ แลใช้เหล็กเป็นอาวุธฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้ ข้าศึกใช้ทองคำบ้าง เหล็กบ้างเป็นอาวุธดังนี้ จนในที่สุดรีพลของท้าวมหาพลก็ร่อยหรอย่อยยับไป ท้าวมหาพลเห็นจะรักษาชีวิตพระองค์ไว้ไม่ได้ด้วยวิธีรบ ก็คิดจะรักษาชีวิตด้วยวิธีหนี จึงพาพระมเหสีแลพระราชธิดาออกจากกรุงไปในเวลาเที่ยงคืน จำเพาะสามพระองค์ พระราชาทรงพาพระนางทั้งสองเล็ดลอดพ้นแนวทัพข้าศึกไป แล้วก็ตั้งพระพักตร์มุ่งไปยังเมืองซึ่งเป็นเมืองเดิมของพระมเหสี วันรุ่งขึ้น พระราชาทรงนำนางทั้งสองเดินไปจนเวลาสายถึง 2 ทุ่งเห็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งแต่ไกล ไม่ทรงทราบว่าเป็นหมู่บ้านโจร แต่สงสัยไม่วางพระหฤทัย จึงตรัสให้พระมเหสีและพระราชธิดาอยู่นั่งกำบังอยู่แนวไม้ พระองค์ถืออาวุธเดินตรงเข้าไปสู่หมู่บ้าน เพื่อจะหาอาหารเสวย แลสู่นางทั้งสอง ฝ่ายพวกพิวซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นประพฤติตัวเป็นโจรอยู่โดยปกติ ครั้นเห็นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่าเดินเข้าไปเช่นนั้น ก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์ พระราชาท้าวมหาพลทรงเห็นดังนั้น ก็ทรงพระแสงธนู ยิงพวกโจรล้มตายลงเป็นอันมาก ฝ่ายนายโจรก็ได้ทราบว่า มีผู้มีทรัพย์มาฆ่าฟันพวกตนลงไปเป็นอันมากนั้น ก็กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมด แล้วเข้าล้อมรบพระราชา ท้าวมหาพลองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันพวกโจรได้ ก็สิ้นพระชนม์ลงไปในที่นั้น พวกพิวก็ช่วยกันปลดเปลื้องของมีค่าออกจากพระองค์ แล้วพากันคืนสู่หมู่บ้านแห่งตน ฝ่ายมเหสีและพระราชธิดาทรงแอบอยู่แนวไม้ เห็นพวกโจรเข้ากลุ่มรุมรบพระราชา ก็ตกใจเป็นกำลัง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ครั้นเห็นพวกพิวทำลายพระชนม์พระราชาลงไปแล้ว ทั้งสองนางพระองค์สั่นพากันหนีห่างออกไปจากหมู่บ้านโจร ทางจะไปทางไหนก็หาทราบไม่ ความมุ่งมาดมีอยู่แต่ว่าจะหนีไปให้พ้นมือพวกพิว ซึ่งเป็นคนชาติต่ำช้าเท่านั้น พระนางทั้งสองทรงกำลังน้อย แต่อำนาจความกลัวพาให้เสด็จไปทางถึงสี่โกฏิ อ่อนเพลียพระกำลังทรงดำเนินต่อไปไม่ได้ ก็ทรงนั่งพักอยู่ใต้ร่มริมไม้ริมทาง เผอิญมีพระราชาอีกองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าท้าวจันทรเสน เสด็จออกยิงสัตว์ป่ากับพระราชบุตรจำเพาะสองพระองค์ กษัตริย์ทั้งสองทรงม้าตามแนวป่า เห็นรอยเท้าหญิงสองคน ก็ทรงชักม้าหยุดดู พระราชบิดาตรัสว่า รอยเท้าหญิงทั้งสองคนทำไมมีอยู่ในป่าแถบนี้ พระราชบุตรทูลว่า รอยเท้าเหล่านี้เป็นรอยเท้าหญิงสองคน รอยเท้าชายคงจะโตกว่านี้ พระราชาตรัสว่า เจ้าของรอยเท้านี้เป็นหญิงจริงอย่างที่เจ้าว่า แลน่าประหลาดที่มีหญิงมาเดินอยู่ในป่า แต่ถ้าพูดตามเรื่องในหนังสือ หญิงที่พระราชาพบในป่า มักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวน มาเราจะตามหานางทั้งสองนี้ ถ้าพบนางงามจริงที่ว่า เจ้าจงเลือกเอาเป็นเมียคนหนึ่ง พระราชบุตรทูลตอบว่า รอยเท้านางทั้งสองนี้มีขนาดไม่เท่ากัน แม้เท้ามีขนาดย่อม ทั้งสองนางก็ยังใหญ่กว่ากันอยู่คนหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเลือกนางเท้าเล็กเป็นภริยาข้าพเจ้า เพราะคงจะเป็นสาวน้อยตามขนาดแห่งเท้า ส่วนนางเท้าเขื่องนั้นคงจะเป็นสาวใหญ่ ขอพระองค์จงรับไว้เป็นพระราชชายา ท้าวจันทรเสนตรัสว่า เหตุไฉนเจ้าจึงกล่าวดังนี้ พระราชมารดาของเจ้าสิ้นพระชนม์ไปไม่กี่วัน เจ้าจะอยากมีแม่เลี้ยงเร็วนี้เชียวเหรอ พระราชบุตรทูลตอบว่า ขอพระองค์อย่ารับสั่งเช่นนั้น เพราะบ้านเป็นของผู้ใหญ่ในครอบครัวนั้น ถ้าไม่มีแม่เรือนก็เป็นบ้านที่ว่าง อนึ่งพระองค์ย่อมจะทรงทราบคาถา ซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้ มีความว่า ชายผู้ไม่ใช่คนโง่ ไม่ยอมคืนสู่เรือน ซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงามคอยรับรอง ในขณะที่กลับเรือนนั้น แม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่น หรือคุก คือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง พระองค์ย่อมทรงทราบด้วยตัวพระองค์เองว่า ความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่โดดเดี่ยวนั้น ไม่ได้ในบ้าน แลมีไม่ได้นอกบ้าน เพราะไม่มีหวังจะได้มีความสุข เมื่อกลับมาสู่เรือนแห่งตน ท้าวจันทรเสนทรงนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงตรัสตอบพระราชบุตรไปว่า ถ้านางเท้าเขื่องมีลักษณะเป็นที่พึงใจ ข้าก็จะทำตามที่เจ้าว่า ครั้นกษัตริย์ทั้งสององค์ทรงกระทำสัญญาแบ่งนางกัน ดังนี้แล้วก็ทรงชักม้าตามรอยเท้าหญิงเข้าไปในป่า สักครู่หนึ่ง เห็นสองนางนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ กษัตริย์สององค์ก็เสด็จลงมาจากม้า เข้าไปถามนางทั้งสอง นางทั้งสองก็เล่าเรื่องให้ทรงทราบทุกประการ พระราชากับพระราชบุตรก็เชิญนางทั้งสองขึ้นหลังม้า องค์ละองค์ นางพระบาทเขื่องคือพระราชธิดา ขึ้นทรงม้ากับท้าวจันทรเสน นางพระบาทเล็กคือพระมเหสี ขึ้นทรงม้ากับพระราชบุตร สี่องค์ก็เสด็จเข้ากรุง กล่าวสั้นๆ คือ ท้าวจันทรเสนแลพระราชบุตรก็ทำการวิวาหะทั้งสองพระองค์ แต่กลับคู่กันไป คือพระราชบิดาทรงวิวาหะกับพระราชบุตรี พระราชบุตรทรงวิวาหะกับพระมเหสี แลเพราะเหตุที่คาดขนาดเท้าผิด ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเอง แลแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน แลต่อมา บุตรแลธิดาก็เกิดจากนางทั้งสอง แลบุตรแลธิดาแห่งนางทั้งสอง ก็มีบุตรแลธิดาต่อต่อกันไป เวตาลเล่ามาเพียงนี้ก็หยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวต่อไปว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งคำถามทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทรเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล และลูกพระมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับพระราชบุตรท้าวจันทรเสนนั้น จะนับญาติกันอย่างไร พระวิกรมาทิตก็ทรงฟังปัญหาเวตาล ก็ทรงตรึกตรองเอาเรื่องพ่อกับลูก แม่กับลูก แลพี่กับน้องมาปนกันยุ่ง แลมิหนำซ้ำ มีเรื่องแม่เลี้ยงกับแม่ตัว แลลูกสะใภ้กับลูกตัวอีกเล่า พระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตก พอทรงนึกขึ้นได้ว่า การพาเวตาลไปส่งแก่โยคีนั้น จะสำเร็จได้ก็ด้วยไม่ทรงตอบปัญหา จึงเป็นอันทรงนิ่ง เพราะจำเป็นแลเพราะสะดวกดี ก็รีบสาวก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้น ครั้นเวตาลทูลเย้าให้ตอบปัญหา วิธีการกล่าวว่าโง่ จะรับสั่งอะไรไม่ได้ ก็ทรงพระกระแอม เวตาลทูลถามว่า รับสั่งตอบปัญหาแล้วไม่ใช่หรือ พระราชาไม่ทรงถามว่ากระไร เวตาลก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วทูลถามว่า บางทีพระองค์จะโปรดฟังเรื่องสั้นๆ อีกสักเรื่องหนึ่งกระมัง ครั้นนี้แม้กระแอม พระวิกรวาทิตก็ทรงไม่กระแอม เวตาลจึงกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อพระองค์ทรงปัญญาถึงเพียงนี้แล้ว บางทีพระราชบุตรก็ทรงปัญญาเฉลียวฉลาดจะแก้ปัญหาได้กระมัง แต่พระธรรมทวัตพระราชบุตรนิ่งสนิททีเดียว ในที่สุด ระหว่างทาง เวตาลก็ได้เผยความจริงมาว่า แท้จริงแล้วโยคีสานติศีลมีความแค้นกับพระวิกรมาทิตอยู่ ซึ่งเกิดเป็นความแค้นที่ก่อโดยพระบิดาของพระวิกรมาทิต จึงหวังที่จะปลงพระชนม์ของพระองค์เสีย พร้อมกันนี้เวตาลแนะนำให้พระองค์ทำเป็นเชื่อฟังคำของโยคีนั้น เมื่อไปถึง โยคีจะให้พระองค์ทำการ อัญญาคะประดิษฐ์ สักการะพระแม่กาลี พระองค์จงบอกแก่โยคีว่า พระองค์เป็นกษัตริย์มิเคยกราบผู้ใด ขอให้โยคีกราบเป็นแบบอย่างก่อนเถิด ในขณะนั้นเอง พระองค์ก็จงฆ่าโยคีเสีย พระวิกรมาทิตย์ก็ได้ทำตามคำแนะนำดังกล่าว และเวตาลก็ได้เป็นอิสระจากอำนาจการควบคุมของโยคีสานติศีล จบการเล่านิทานเวตาลแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ